สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อั๋นก็จะพามารับชมเจ้าสีขาวคันนี้กันเลยนะครับ Next Gen Ranger XLS 4 ประตูเกียร์ออโต้ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งเรียกว่าลงตัวมากๆเลยเป็นชุดแต่งที่นิยมมากๆเลยนะครับณขณะนี้เป็นชุดแต่งของตัว Raptor นะครับเดี๋ยวอั๋นพารับชมกันดีกว่าว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งอะไรกันบ้างแล้วก็เจ้า XLS เนี่ยมีอะไรกันบ้างทำไมถึงเป็นรุ่นยอดฮิตรุ่นขายดีตอนนี้เลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นของเขานะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% นะครับดาวเพียงแค่ 20% นะครับก็ได้ดอกเบี้ย 0% แล้วนะครับส่ง 48 งวด หรือดาว 25% นะครับสามารถทำดอกเบี้ย 0% ได้ถึง 5 ปีด้วยกันนะครับเรียกว่าผ่อนรถไม่ต้องมีดอกเบี้ยเลย หรือแบบที่ 2 อันมีโปรโมชั่นตกแต่งพร้อมแบบคันนี้เลยนะครับออกรถเพียง 59,000 บาท อยากได้แบบไหนเพียงแค่บอกอันนะครับเดี๋ยวเราเริ่มการรับชมการตกแต่งของคันนี้กันเลยดีกว่า เริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับเรามีการนะครับเปลี่ยนชุดหน้าที่เป็นอย่างที่อันบอกเป็นชุดหน้า Raptor นะครับชุดยอดนิยมตอนนี้เลยนะครับตัวนี้เราถอดกันชนหน้าเดิมออกใส่กันชนหน้าที่เป็นตัวทรง Raptor นะครับด้านบนนะครับของตัวกันชนจะทำเป็นสีดำด้านด้านล่างนะครับตรงบริเวณชายกันชนด้านล่างก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเนี่ยครับ ถัดมาเลยสำหรับตัวกระจังหน้าเราถอดกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวทรง Raptor มาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษรคำว่า Ford FORD สีดำแบบคันนี้กันเลยนะครับมีเพราะในส่วนของกระจังหน้าที่เป็นแผงรังผึ้งเพื่อให้ลมเข้าที่ด้านหน้าแล้วก็กระจายออกที่ด้านข้างได้ดีด้านบนมีไฟ LED 3 จุดที่เป็นแบบสีส้มสามารถเลือกสีได้สีส้มแบบนี้หรือแบบสีขาวก็ได้ด้านบนนะครับฝากระโปรงตัวนี้เป็นแบบเดิมๆเลยก็จะเป็นในส่วนของก็จะไม่ได้ราบเรียบเหมือนกับรุ่นตัวก่อนนะครับตัวนี้ก็เพิ่มทำให้ตัวรถเราวิ่งได้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับไฟหน้าของเรานะครับตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ LED มาให้แล้วนะครับตัวนี้รุ่นของเราเนี่ยนะครับ XLS ก็จะเป็นไฟหน้าแบบออโต้มาให้แล้วนะครับท่านผู้ชม มี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ครอบไฟหน้าที่เราติดตั้งเพิ่มให้ไฟตัดหมอกเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบนะครับเวลาเราหักเลี้ยวพวงมาลัยนะครับไฟตัดหมอกก็จะติดให้อัตโนมัติด้วยช่วยเพิ่มความส่องสว่างให้ คิ้วล้อนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ในส่วนของตัวชุด Raptor นะครับก็จะเป็นสีดำเงานะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับยึดหมุดอย่างดีเลยด้านบนก็จะเป็นในส่วนของซีลยางนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับคันนี้เราอัปเกรดนะครับจากล้อเดิมขอบ 17 นิ้วอัลลอยขอบ 17 เปลี่ยนเป็นล้ออัลลอยนะครับตัวนี้ขอบ 20 นิ้วนะครับมาพร้อมกับตัวของยางซูแม็กนะครับสเปคยางนะครับของตัวนี้นะครับเป็นยาง all terrain อยู่ที่ 275/55 R20 ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของดิสเบรกมาให้แล้วนะครับพร้อมกับ ABS นะครับป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรกมาให้นะครับตัวนี้ก็สามารถขับขี่ได้ปกติเลยไม่ติดในส่วนของซุ้มล้อด้านหน้าแล้วก็บังโคลนด้านหลังด้วยนะครับ แก้มด้านข้างเป็นช่องระบายลมมาให้ บอกว่าเครื่องยนต์ของเราตัวนี้เครื่องยนต์นะครับเทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ครอบกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถคันนี้เป็นแบบสีขาว มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้าง ปรับเลนแบบไฟฟ้า กันสาดทั้ง 4 จุดที่เราติดตั้งเพิ่มให้รองเบ้ามือจับกันรอยนะครับ บันไดเดิมๆจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราพารับชมภายในของคันนี้กันดีกว่านะครับ เรามีการตกแต่งภายในด้วยนะครับ ด้านในนะครับของรุ่นนี้ยังเป็นเบาะผ้าอยู่ เรามีการอัปเกรดนะครับ เป็นเบาะหนังคันนี้ทำสีนะครับ ตรงตามใจของลูกค้าเลยก็จะเป็นตัวสีออกสีส้มอิฐนะครับ เราก็มีเฉดสีให้ลูกค้าเลือกด้วยนะครับ สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบนะครับ ตัวนี้รอบคันเลยนะครับ เป็นเบาะหนังที่เราอัปเกรดเพิ่มขึ้นให้ ภายในคอนโซลนะครับก็จะทำสีดำนะครับ ตัดกับสีเทาแลมโบ มีหน้าจอที่เป็นหน้าจอกลางเนี่ยเหมือนเอาแท็บเล็ตมาวางเลยขนาด 10 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ สามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ผ่านมือถือได้ด้วย พวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ หน้าจอเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็หัวเกียร์เป็นแบบใหม่นะครับ ปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันสำหรับรุ่นนี้นะครับ เรียกว่าการใช้งานก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ไม่ต้อง ท่านไหนก็ขับขี่ได้เพราะเป็นเกียร์ออโต้ขับขี่ได้ง่ายนะครับ แล้วก็นำพาลูกค้าเนี่ยไปไหนมาไหนนั่งกันได้ทั้งครอบครัวด้วย บรรทุกของก็ได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตอนหลังกันดีกว่านะครับนี่ครับตอนฝั่งผู้โดยสารนะครับก็จะมีเข็มขัดนิรภัย 3 จุดนะครับ ในส่วนของความปลอดภัยก็จะมีในส่วนของถุงลมนิรภัยทั้งหมด 6 จุด คู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัย เรียกว่าคุ้มครองนะครับ ผู้ขับขี่ให้ด้วยม่านนิรภัยก็จะกางเวลาเกิดเหตุนะครับด้านข้างนะครับก็เรียกว่า safety ด้านข้างให้ด้วย ถังน้ำมันนะครับตัวนี้น้ำมันชนิดน้ำมันดีเซลนะครับเติมนะครับปัจจุบันก็จะเป็นดีเซล B7 สามารถเติมสูงสุดได้ถึง B20 นะครับบันไดเหยียบด้านข้างก็มีมาให้แล้วนะครับ ด้านท้ายของตัวรถนะครับ ไฟท้ายด้านท้ายมีครอบไฟท้ายที่เราติดตั้งเพิ่ม ไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้ Ford มีกล้องมองหลังมาให้นะครับ เชื่อมต่อกับหน้าจอ 10 นิ้ว กันชนท้ายตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็ด้านล่างของเราก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ก็ตัวรถเดิมๆของเขารองรับการบรรทุกได้ 1.3 ตันนะครับ ตัวนี้สติกเกอร์บอกรุ่นรถของเราว่าเป็นรุ่น XLS นะครับ แต่ตกแต่งออกมาเป็นแบบสไตล์ของตัว Raptor นะครับ โปรโมชั่นออกรถเพียง 59,000 บาท ก็จะได้หล่อๆแบบนี้ ล้อแม็กขอบ 20 แบบนี้นะครับ เรียกว่าเท่ๆเลย รุ่น XLS เนี่ยล้อแม็กเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตั้งแต่ขอบ 16 นิ้ว ขอบ 18 นิ้ว แล้วก็ 20 แบบคันนี้นะครับ ลูกค้านะครับที่สนใจอยากได้ 4 ประตูไว้ใช้งานนะครับ ก็ทักเข้ามาหาอันดูรีวิวนะครับของอันนะครับ ชอบคันไหนแคปคลิปวิดีโอนะครับส่งเข้ามาในข้อความนะครับ อันจะแนะนำการออกรถทำให้เป็นเรื่องง่ายพร้อมกับโปรโมชั่นที่ดีที่สุดและที่สำคัญ อันมีทีมไฟแนนซ์นะครับวิ่งไปเก็บเอกสารให้ถึงที่หน้าบ้าน และนะครับผ่านไฟแนนซ์และอันตกแต่งรถแบบนี้หล่อๆแบบนี้ไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านได้ทุกที่ทั่วไทย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อันไปก่อนนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันนะครับว่าอันจะรีวิวรถฟอร์ดรุ่นไหนกันต่อนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ผลิตคลิปวิดีโอฟอร์ดนะครับตกแต่งแบบต่างๆพร้อมกับโปรโมชั่นที่ดีที่สุดให้ลูกค้าด้วยไปก่อนนะครับสวัสดีครับ